ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาศึกษาในเรื่องเลขยกกำลังกันนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เอามาดูกันค่ะว่าเลขยกกำลังนะคะ มีความหมายว่าอย่างไร และเลขยกกำลังมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะเรามาดูความหมายของเลขยกกำลังนะคะ บทนิยามค่ะเขาให้ความหมายเนี่ยเป็นบทนิยามเลยนะคะ ถ้า a เป็นจำนวนใดๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้ว a ยกกำลัง n นะคะ จะได้เท่ากับ a คูณ a คูณ a คูณจุดจุดคูณ a n ตัวนะคะพูดง่ายๆว่าเลขยกกำลังก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ย a คูณกัน n ตัวนั่นเองนะคะมาดูกัน a ยกกำลัง n เนี่ยเขาเขาเรียกว่าเลขยกกำลังนะคะ โดยที่ a เป็นฐาน เขาเรียกว่า a คือฐานนะคะ และเรียก n ว่าเลขชี้กำลังค่ะ ในการอ่านเลขยกกำลังนะคะ เราจะอ่านได้สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ a ยกอ่านว่า a ยกกำลัง n นะคะ อันที่สองคืออ่านว่า a กำลัง n นะคะ นักเรียนก็ไปลองเรียกเลยนะคะ ลองพูดดูว่า a ยกกำลัง n หรือว่า a กำลัง n ดีนะคะ แล้วแต่ความชอบของเรา บางคนบอกว่า a กำลัง n สั้นๆ บางคนบอกว่า a ยกกำลัง n เพราะว่ามันคือเลขยกกำลังมันอาจจะต้องมีคำว่ายกกำลังอะไรแบบนี้นะคะ แต่ให้รู้ๆกัน บางคนบางคนเรียก a กำลัง n อย่างเดียวก็ถูกนะคะ บางคนจะเรียก a ยกกำลังก็ถูก ให้รู้ว่ามันคือเลขยกกำลังนะคะ ทีนี้ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ความหมายของยกกำลังนี่แหละเราก็อ้างอิงจากบทนิยามก็คือ a กำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัวเลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะสามยกกำลังสี่นะคะ เราก็มาดูค่ะสามถ้าเทียบง่ายๆก็คือ a ถูกไหมคะสี่ก็คือ n ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ได้ว่าสามคูณกันสี่ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปสิบสองยกกำลังเจ็ด สองยกกำลังเจ็ดคืออะไรสิบสองคูณกันเจ็ดตัวนะคะ ฐานคือสิบสองยกกำลังคือเจ็ดเลขชี้กำลังคือเจ็ดดังนั้น เอาฐานคูณกันเท่ากับจำนวนเลขชี้กำลังนะคะเนี่ยคือเลขยกกำลังค่ะ เศษส่วนบ้างเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ จะได้เท่ากับอะไรเศษหนึ่งส่วนสองคูณกันสองตัวนะคะ ตรงนี้ค่ะนักเรียน ตรงนี้แล้วค่ะ ต้องสังเกตดูดีๆ ถ้านักเรียนเห็น เลขยกกำลังที่เป็น ติดลบนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดีๆลบห้ากำลังห้าเนี่ยให้นักเรียนรู้ไว้เลยค่ะว่า ถ้าไม่มีวงเล็บให้ เลขตัวเนี้ยจะเป็นจำนวนเต็มบวก เราเรียนมาแล้วใช่ไหมจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะนักเรียน ให้เราเขียนลบไว้ข้างนอกแล้วก็เปิดวงเล็บให้มัน แล้วก็ เขียนฐานฐานคืออะไร เลขยกกำลังคือเท่าไหร่ อันนี้คือฐานห้ากำลังห้าถูกไหมคะ เราก็เขียนห้าไปห้าตัวแค่นี้เองค่ะนักเรียน ตัวอย่างต่อมาลบห้าทั้งหมดกำลังห้าอันนี้เป็นตัวอย่างเปรียบเทียบค่ะนักเรียน ตัวอย่างเปรียบเทียบที่ครูทำให้ดูนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวอย่างนี้มันเป็นวงเล็บลบห้า วงเล็บลบห้าเนี้ยคือลบห้าที่เป็นจำนวนเต็มลบค่ะนักเรียน ลบห้านี้ทั้งหมดยกกำลังห้า เราจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ลบห้าคูณกันห้าตัวนั่นเองค่ะ โอเคไหมคะ เห็นข้อแตกต่างแล้วนะ ลบห้ากำลังห้าอันนี้กับลบห้าทั้งหมดกำลังห้านี้นะคะ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่ครูคูณมาให้แล้ว ให้เราเขียนเป็นเลขยกกำลัง เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณกันสามตัว เขียนเป็นเลขยกกำลังได้เท่าไหร่คะ เจ็ดกำลังสามนะคะ เก้าสิบเอ็ดคูณกันสี่ตัว เห็นแบบนี้คือเรามองเฉยๆว่าคูณกันกี่ตัว เขียนฐานไปเลยเก้าสิบเอ็ดคูณกันสี่ตัวก็ยกกำลังสี่นะคะ ต่อมาเป็นเศษส่วน เจ็ดส่วนแปดคูณเจ็ดส่วนแปดคูณเจ็ดส่วนแปด ดูสิ เจ็ดส่วนแปดคูณกันกี่ตัว สามตัวก็เป็นเจ็ดส่วนแปดทั้งหมดยกกำลังสามถูกไหมคะ มาต่อที่ลบนี่ครูบอกแล้วลบ ลบวงเล็บหกคูณหกคูณหกก็จะได้เป็นลบหกทั้งหมดกำลังสามใช่ไหมคะ ต่อไปลบสี่คูณลบสี่จะได้ว่าลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหม การเขียนเลขยกกำลังนะคะ ตามความหมายของเลขยกกำลังนี้นะคะ ก็มีข้อควรระวังที่ครูบอกไปนะคะ ก็คือดูการใช้วงเล็บเนาะของจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มลบให้ดีๆนะคะ อาจจะผิดพลาดได้นะคะ แต่ถ้าเรามีสติเราก็จะไม่ทำผิดนั่นเองค่ะเด็กๆไปอันนี้เป็นความหมายนะคะ ต่อไปเป็นสมบัติของเลขยกกำลังค่ะ ดูสมบัติที่หนึ่งนะคะ จะเป็นในจะเป็นสมบัติการคูณนะคะ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n พูดง่ายๆว่าฐานเหมือนกันคูณกัน ให้นักเรียนนำเลขยกกำลังมาบวกกันค่ะนักเรียน ตัวอย่างนะคะ สิบสองกำลังสองคูณสิบสองกำลังสามนะคะ จะได้เท่ากับ สิบสองกำลังสองบวกสามเท่ากับ สิบสองกำลังห้านั่นเองค่ะนักเรียน ฐานเหมือนกันเนี่ยนักเรียนเอาฐานมาเขียนเลยก็คือ สิบสอง เอาเลขยกกำลังไปบวกกันถูกไหมคะ ก็บวกกันได้ห้านั่นเอง สมบัติข้อที่สองค่ะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n อันนี้เป็นยกกำลังซ้อนยกกำลังนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ถ้าเลขยกกำลังซ้อนกันให้นำมาคูณกันนะคะ ตัวอย่างค่ะ สิบห้ากำลังสองทั้งหมดยกกำลังสิบนะคะ เราจะได้ว่า สิบห้า ทั้งหมดยกกำลังสองคูณสิบนะคะ จะได้เท่ากับ สิบห้า ยกกำลังยี่สิบนั่นเองค่ะ สมบัติข้อที่สามนะคะ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ b กำลัง n นะคะ ดูฐานต่างกันแต่ว่าเลขยกกำลังตัวเดียวกัน ถูกไหมคะ ให้เรากระจายเลขยกกำลังไปให้แต่ละตัว ตัวอย่างสองคูณสามยกกำลังเจ็ดนะคะ จะได้เท่ากับสองยกกำลังเจ็ดคูณด้วยสามกำลังเจ็ดนั่นเองค่ะ สมบัติข้อที่สี่นะคะ a ยกกำลัง m คูณด้วย b ยกกำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง k นะคะ เราจะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ k คูณด้วย b ยกกำลัง n คูณ k อ่ะพูดง่ายๆว่าฐานต่างกันเลขยกกำลังต่างกัน แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยมีเลขชี้กำลังตัวเดียวกัน ให้เรากระจายเลขชี้กำลังที่เขามีตัวเดียวกันเนี่ยคูณเข้าไปในเลขชี้กำลังแต่ละแต่ละตัวนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ถ้าได้ดูตัวอย่างอาจจะเห็นชัดขึ้นนะคะสองยกกำลังเจ็ดคูณด้วยสามยกกำลังสองเห็นไหมคะนักเรียนมันต่างกันหมดเลย แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยยกกำลังสองถูกไหมคะ เรากระจายสองตัวข้างนอกเนี่ยเข้าไปคูณกับยกกำลังของแต่ละตัวนะคะ ก็จะได้เป็นสองยกกำลังเจ็ดคูณสองถูกไหมคะ คูณด้วยสามยกกำลังสองคูณสองนักเรียนก็คิดให้เสร็จสรรพเลย จะได้เป็นสองยกกำลังสิบสี่คูณด้วยสามยกกำลังสองนะคะ การคูณต้องแม่นนะคะ อันนี้ในหน้านี้จะเป็นสมบัติเลขยกกำลังที่เกี่ยวกับการคูณนะคะ ส่วนหน้านี้จะเป็นสมบัติเลขยกกำลังที่เกี่ยวกับการหาร มาดูสมบัติข้อที่ห้าค่ะ a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นะคะ จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n ถ้าการหารเราจะนำมาลบกัน ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขยกกำลังมาลบกันนะคะ ตัวอย่างค่ะห้ายกกำลังหกหารด้วยห้ายกกำลังสี่เราจะได้เท่ากับห้ายกกำลังหกลบสี่นะคะ จะได้เท่ากับห้ายกกำลังสองนั่นเองค่ะ สมบัติข้อต่อมานะคะ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย b ยกกำลัง m อันนี้ฐานต่างกันค่ะเรียนแต่เลขยกกำลังเหมือนกันเห็นไหมคะ เราจะได้ว่า a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง m ถ้าเกิดฐานต่างกันแต่เลขยกกำลังเหมือนกัน ให้นักเรียนรวบเลขยกกำลังมาไว้เป็นอันเดียว ดูตัวอย่างค่ะนักเรียนสามยกกำลังสองหารด้วยเจ็ดยกกำลังสองเห็นไหมคะ ฐานต่างกันเห็นไหมแต่เลขยกกำลังเหมือนกันนะคะ จะได้เท่ากับสามส่วนเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองค่ะนักเรียน สมบัติข้อต่อมานะคะ a ยกกำลัง m ขอขอโทษค่ะนักเรียน a ยกกำลังลบ m เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย a ยกกำลัง m อันนี้ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนเลขชี้กำลังที่เป็นจำนวนเต็มบวกก่อนนะคะ ถ้านักเรียนเห็นเป็นจำนวนเต็มลบ เลขชี้กำลังเป็นลบ ให้นักเรียนกลับเขาลงมาให้ให้นักเรียนแบบทำเป็นส่วนกลับอะจริงๆอะอันนี้มันคือ a ยกกำลังลบ m ส่วนหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องการให้เลขชี้กำลังเป็นลบ เราก็กลับเอาหนึ่งไปไว้ข้างบน เอาเลขยกกำลังลงมาข้างล่าง ก็จะกลายเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นบวกแล้ว นะคะ หรือถ้านักเรียนเจอเศษส่วนแล้วเลขชี้กำลังข้างล่างเป็นจำนวนเต็มลบ เราก็กลับเขาขึ้นไปเขาก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มบวก เลขชี้กำลังที่เป็นบวกให้เราแล้วนะคะ ดูตัวอย่างค่ะนักเรียนสองยกกำลังลบสามนะคะนักเรียนจะได้เท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังสามนั่นเองนะคะ หรือหนึ่งส่วนด้วยสองกำลังลบห้านะคะ จะได้เท่ากับสองกำลังห้านะคะ ส่วนสอง แปดกับเก้าเนี้ยสองสมบัติเนี้ยเขาจะเป็นบทนิยามเลยนะคะดูอันแรก a ยกกำลัง m หารด้วย b ยกกำลัง n ทั้งหมดยกกำลัง k ค่ะนักเรียน จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ k หารด้วย b ยกกำลัง n คูณ k นะฐานต่างกันเลขยกกำลังต่างกัน ถ้ายกกำลังเหมือนกันให้กระจายเข้าไปคูณนะคะ เราก็จะได้มาดูตัวอย่างสองยกกำลังสามหารด้วยห้ายกกำลังห้าทั้งหมดยกกำลังสามค่ะนักเรียน เราจะได้เท่ากับเอาสามตรงนี้เข้าไปคูณในสองกำลังสามกับห้ากำลังสามกระจายเข้าไปนะคะนักเรียน จะได้เป็นสองยกกำลังสามคูณสามส่วนด้วยห้ายกกำลังห้าคูณสามนะคะนักเรียนเราก็คูณให้เสร็จสรรพค่ะ จะได้เท่ากับสองยกกำลังเก้าส่วนด้วยห้ายกกำลังสิบห้านั่นเองนะคะ ส่วนนิยาม บทนิยามข้อนี้สำคัญมากๆ ใช้ตลอด ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้จนเรียนมหาลัยเลยนะคะ A ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งค่ะนักเรียนจำไว้ให้แม่น ใครถามนักเรียนว่า อะไรยกกำลังศูนย์ได้แล้วได้อะไรที่ยกกำลังศูนย์จะได้เท่าไหร่ จะได้เท่ากับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านยกกำลังศูนย์ก็ได้เท่ากับหนึ่งค่ะนักเรียน A ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาก็คือสี่กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งถ้าสมมติว่าลบหนึ่งร้อยล้านยกกำลังศูนย์ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับหนึ่งนะคะจำไว้ค่ะนักเรียนอะไรตัวเลขอะไรก็ได้ที่ยกกำลังศูนย์ ถ้ามาเจอยกกำลังศูนย์เมื่อไหร่ให้นักเรียน เท่ากับให้เขาเลยว่าเขาคือหนึ่งนะคะ ในส่วนของเลขยกกำลังสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องนี้นักเรียนจะต้องรู้ไว้นะคะ เพราะถ้าขึ้นม.สองไปนักเรียนก็จะต้องเรียนในเรื่องนี้ต่อเหมือนกันนะคะ การเขียนจำนวนในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเขียนเป็นอ่าเขาบอกมาว่าจำนวนสัญญากรในรูปวิทยาศาสตร์คือจำนวนที่เขียนอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a มากกว่าเท่ากับหนึ่ง a น้อยกว่าสิบ เขาให้เราเขียนอยู่ในรูปนี้ค่ะนักเรียน a คูณสิบกำลัง n แต่เขาก็มีเงื่อนไขนะคะว่า a ต้องน้อยกว่าสิบและ n ต้องเป็นจำนวนเต็ม ในระดับชั้นม หนึ่ง n ของเราก็คือเลขชี้กำลังแปดจะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สัญญากรวิทยาศาสตร์นี้นะคะ ครูแบ่งมาให้สองอย่างใหญ่ๆสองข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือการเขียนจำนวนเต็มเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ กับการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นจำนวนเต็มนะคะนักเรียน ก็มีอย่างละสองข้อนะคะ เรามาดูกันค่อยๆดูกันนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งนะคะ สี่สิบเก้า ล้านนะคะทำเป็นในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เราก็ดูก่อน เขาบอกว่าให้เขียนอยู่ในรูปของ a คูณสิบกำลัง n ถูกไหมคะนักเรียน เราก็ต้องแปลง สี่สิบเก้า ล้านนี้ให้อยู่ในรูปนี้ก่อน เราก็จะแปลงได้เป็น สี่สิบเก้า คูณสิบกำลังหกถูกไหมคะ สิบกำลังหกคืออะไร มันมาจาก สิบกำลังหกคือหนึ่งล้านถูกไหมคะ หกก็คือ สิบกำลังหกก็คือมีศูนย์อยู่หกตัว นักเรียนเห็นไหมเนี่ย สี่สิบเก้า ล้านมันมีศูนย์อยู่หกตัวถูกไหมคะ ก็เหลือ สี่สิบเก้า เป็นจำนวนเต็ม แล้วก็คูณสิบกำลังหกนะคะ จะได้เท่ากับ ทีนี้ เราเขาบอกว่า a เนี่ยต้องน้อยกว่าสิบถูกไหม แต่ สี่สิบเก้า เนี่ยมันมากกว่าสิบถูกไหมคะนักเรียน เราก็ต้องแปลง สี่สิบเก้า เนี่ยให้น้อยกว่าสิบ ก็คือจะได้เป็น สี่สิบเก้า คูณสิบ ก็คือจะใช้ สิบ เข้ามาคูณ ก็คือถ้า สี่สิบเก้า เนี่ยมันคือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ ถูกไหมคะ จริงๆ สี่สิบเก้า เนี่ยมันคือ สี่สิบเก้าจุดศูนย์ เราเลื่อนทศนิยมไปข้างหน้าหนึ่งจุด เท่ากับว่าเราคูณสิบเข้าไปให้เขา อ่า มันจะได้เป็น สี่จุดเก้า คูณสิบ คูณด้วย สิบกำลังหกนี่เลยลงมา เราก็จะได้เท่ากับ สี่จุดเก้า คูณ สิบกำลังเจ็ด งงไหมว่าทำไมเป็น สี่ สี่จุดเก้า คูณ สิบกำลังเจ็ด เพราะว่าฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขยกกำลังมาบวกกัน สิบ ตัวนี้คือ สิบกำลังหนึ่งค่ะนักเรียน ให้นักเรียนรู้ไว้เลย ถ้าเขาไม่เขียนเลขยกกำลังแสดงว่ามันคือกำลังหนึ่งนะคะ ข้อนี้ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ล้านของเราเขียนเป็นในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้คือ สี่จุดเก้า คูณ สิบกำลังเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมาตัวอย่างข้อที่สอง ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยจุดสี่เก้า อันนี้มีรสนิยมมาให้ เขียนเหมือนเดิม เขียนให้อยู่ในรูป a คูณสิบกำลัง n เราจะได้เป็นขยับสูขยับขยับจุดทศนิยมไปสองตำแหน่ง ขยับจุดทศนิยมไปสองตำแหน่ง เราก็จะได้เป็น ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์สี่เก้า คูณสิบกำลังสอง ถูกไหมคะ สิบกำลังสองนี่คืออะไร เราเลื่อนทศนิยมไปข้างหน้าสองครั้ง การเลื่อนหนึ่งครั้งอ่ะเท่ากับว่าเราคูณสิบ ถ้าเราเลื่อนสองครั้งก็เท่ากับว่าเราคูณสิบคูณสิบ ก็เป็นสิบกำลังสอง โอเคนะคะ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถูกไหมคะนักเรียน เขาบอกว่า a อ่ะตัวเนี้ยจะเป็น a ให้เราถูกไหม a ต้องน้อยกว่าสิบ เราก็จัดการขยับจุดทศนิยมไปเลยค่ะ ไปข้างหน้าอีก เลื่อนไปอีกกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ตำแหน่ง ถ้าเลื่อนไปสามตำแหน่งเราก็ต้องคูณอะไร สิบกำลังสามนะคะ เราก็จะได้เป็น ห้าจุดสี่สามสองศูนย์ศูนย์สี่เก้า คูณสิบกำลังสาม คูณด้วยสิบกำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน เราก็เอาฐานเหมือนกัน คูณกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันนะคะ ห้าจุดสี่สามสองศูนย์ศูนย์สี่เก้า เนี่ย น้อยกว่าสิบแล้วใช่ไหมตัวนี้จะเป็น a เนี่ยตัวนี้จะเป็น a ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสิบกำลัง n ของเรานะคะดังนั้น ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยจุดสี่เก้า ของเรานะคะเขียนในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะจะได้เป็น ห้าจุดสี่สามสองศูนย์ศูนย์สี่เก้า คูณสิบกำลังห้านั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างนี้สองตัวอย่างนี้เป็นการเขียนจำนวนเต็มเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะต่อมาเป็นการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เป็นจำนวนเต็มค่ะสองข้อนะคะสองตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะในเรื่องเลขยกกำลังนะคะ มาดูค่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ สี่จุดห้า คูณสิบกำลังเจ็ดนะคะเอาเนื่องจากสิบยกกำลังเจ็ดเท่ากับสิบยกกำลังหนึ่งบวกหกนะคะเท่ากับสิบคูณสิบกำลังหกเขาแปลงค่ะนักเรียนแปลงให้ดูง่ายๆเพราะว่าสิบกำลังหกคือหนึ่งล้านถูกไหมคะ มีศูนย์หกตัวถูกไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า สี่จุดห้า คูณสิบกำลังเจ็ดเนี่ยจะได้เท่ากับ สี่จุดห้า คูณสิบคูณสิบกำลังหก เราก็จับให้เขาค่ะจับคูณให้เขาจะได้ว่า สี่จุดห้า คูณสิบ สี่จุดห้า คูณสิบเนี่ยมันจะคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ สี่สิบห้า ถูกไหมคะ เราเราขยับถ้าคูณอันนี้ก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มถูกไหมอันนี้คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอันนี้ก็คือคูณสิบเข้าไปก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มให้เรานะคะก็จะคูณที่เหลือก็จะคูณสิบกำลังหกนะสิบกำลังหกก็คือศูนย์กี่ตัวหกตัวถูกไหมคะก็จะได้สี่สิบห้าล้านนั่นเองค่ะข้อนี้นะคะ สี่จุดห้า คูณด้วยสิบกำลังเจ็ดก็จะเขียนเป็นจำนวนเต็มได้คือสี่สิบห้าล้านนะคะ ข้อที่สองค่ะ ห้าจุดหกสามสอง คูณด้วยสิบกำลังแปดเราก็มาแปลงสิบกำลังแปดของเราก่อนสิบกำลังแปดของเราแปลงได้กี่อย่างสองอย่างเอาง่ายๆเลยจะมีสิบกำลังหนึ่งบวกเจ็ดถูกไหมคะเราก็อาจจะแปลงออกมาเป็นเป็นอาจจะได้สิบกำลังสามบวกห้าอย่างเงี้ยในข้อนี้ครูใช้สิบกำลังสาม คูณด้วยสิบกำลังห้าเนาะ จริงๆมันต้องเป็นสิบยกกำลังสามบวกห้านะคะนักเรียน โอเคอันนี้นักเรียนเข้าใจนะคะหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปดเหมือนกันสามบวกห้าก็ได้แปดเหมือนกันนะคะ เราก็มาดูต่อ ห้าจุดหกสามสอง คูณด้วยสิบกำลังแปดจะได้เท่ากับ ห้าจุดหกสามสอง คูณด้วยสิบกำลังสามคูณด้วยสิบกำลังห้าเราก็จับให้มันค่ะ เราจะเห็นไหมว่าทศนิยมของเราเป็นสามตำแหน่งถ้าสามตำแหน่งก็คือเราต้องคูณสิบกำลังสามถูกไหมคะก็คือจะได้ หนึ่งพัน เนาะพอเราคูณแล้วก็จะกลายเป็นจำนวนเต็มนะคะเป็นจำนวนเต็มให้เราก็จะคิดง่ายจะได้ว่า ห้าจุดหกสามสอง เนี่ยคูณสิบกำลังสามคูณสิบกำลังห้าก็ได้เป็น ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง ถูกไหม ห้าจุดหกสามสอง คูณสิบกำลังสามเนี่ยได้ ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง นะคะคูณด้วยสิบกำลังห้าจะได้เท่ากับเท่าไหร่ ห้า ห้าร้อยหกสิบสามล้านสองแสนนั่นเองค่ะ ก็คือเอา ห้าพันหกร้อยสามสิบสอง มาเขียนเลย แล้ว สิบกำลังห้า ก็คือศูนย์กี่ตัว ศูนย์ ห้า ตัวนะคะนักเรียนแค่นี้เองนะคะ อ่า ก็ในเรื่องของสัญญากรวิทยาศาสตร์ ถ้านักเรียน ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ นักเรียนสามารถถามครูได้โดยตรงนะคะ ทางแชทของครูหรือว่าทางในกลุ่มก็ได้นะคะ โอเค วันนี้จบแล้วในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ วันนี้เราได้เรียนอะไรไปบ้าง ความหมายของเลขยกกำลังถูกไหม สมบัติของเลขยกกำลังถูกไหมคะ แล้วก็สัญญากรวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เก่งมากค่ะเด็กๆ ถ้าดูมาจนจบนะคะ ดูจนจบนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะ เดี๋ยวใบงาน ครูจะแจ้งให้ในกลุ่มอีกทีนะคะ เอ่อ มี มีหนึ่งใบงานนะคะ บอกเลยว่ามีหนึ่งใบงานนะคะ ในเรื่องเลขยกกำลัง เดี๋ยวครูจะแจ้งไปในกลุ่มไลน์นะคะ ถ้าใครดูจบแล้วก็ให้ไปทำการบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ